ไปแล้วนะตรงนู้นน่ะ
ดูดูคลิปหนึ่งดูที่บอกว่าลูกเพจไอ้นะคนในคนในมาด่าในด่าไก่ใน stream อะ สะใจว่ะ
มันมีแต่ มันมีแต่เด็กพี่
นั่นแหละดูไอ้วิดีโอนั่นนะสะใจดีหลายคิวดิ
เด็ก <laughs> ผมโคตรเก็บกดเลยนะผมไม่พูดอะไรเลยนะเกมนั้นผมยิงเดินยิงเดินยิงเจอใครยิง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 อย่างเดียว เกมนั้นผมเก็บกดมากอะ เครียดเครียดจากชิงธงมาด้วยอะเกมนั้น
อืม ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้ ผมว่าแล้วระบบมันไม่ตรวจสอบสุดท้ายแม่งพวกโปรแม่งก็ได้ไปเหมือนเดิมพี่เอ้ย ที่นี่มันฟรีไฟ นะพี่ชายก็ขอบขอบคุณนะพี่พี่ชื่ออะไรนะพี่นิกกี้เหรอ
ธรรมดา พี่พี่ชื่อบอสชื่อบอสชื่อบอส
พี่บอสนะขอบคุณพี่บอสด้วยนะที่มาติดตามน้องนะครับ
ไม่ตอนแรกก็หาคนติดตามหาตามดีมบูตัวเอ๊ะแต่มาดูเห็นเอ๊ะ คนนี้แม่งเขาพูดดีว่ะคือแบบว่าเปิดไมค์พูดดีพูดเรื่อยๆมาติดตามดูพอติดตามดูเออเฟี้ยวดีเว้ย
ใช่ครับ
กันเองดี
ผู้หญิงมาเถอะจริงเป็นโอ้
โอ้พี่ บอกเลยว่าเพจผมนะผมไม่ได้พูดให้ตัวเองนะโคตรกันเองอ่ะเพจเนี้ยโคตรโคตรชิวๆสบายๆอ่ะ
เก็บเสียงแล้วปะ
เอาพี่เอา ถ้าผมเห็นผม
เสียงสกาหนึ่ง
ผมเห็นแหกปากแหกอะไรผมด่าพวกที่มันมาพิมพ์ปั่นผมหน้า stream มาจากไหนกันก็ไม่รู้เยอะแยะแต่ก่อนไม่มีเลยนะแต่ก่อนไม่มีเลยเดี๋ยวนี้มาจากไหนกันก็ไม่รู้
ธรรมดาคือเกมสร้างกระแสปั่นกระแสกันไป
ผมสงสาร ผมสงสารน้องๆเขาอ่ะพี่มันยังเด็กกันอยู่เลยอ่ะเอามึงมานั่งกินที่อะไรตรงนี้ <laughs> ทำอะไรอ่ะ เป็นใครเนี่ย มานั่งกินเห็ดชิลเลย ผมสงสารน้องๆมันอ่ะพี่มันยังเด็กกันอยู่เลยมันมันเล่นเกมเยอะแล้วมันมันเอาสิ่งที่ไม่ดีจากเกมอ่ะไปปรับใช้ในชีวิตของมันเองพี่ผมโคตรสงสารเขาเลยอ่ะ
อืมนั่นแหละ
มัน
สงสารไม่ใช่สงสารก็หรอกสงสารพ่อแม่เขา
ใช่ใช่ครับผมใช่ นี่เด็กเด็กมันติดเกมนะพี่เนาะ แต่
เป็น
เด็กมันแยกแยะไม่ได้แล้วคราวนี้มันก็นี่แหละไปซึมซับแต่สิ่งที่ไม่ดีสิ่งไม่ดีแล้วไปปรับใช้กับตัวเองเอ้ยต่อต่อหน้าพ่อต่อหน้าแม่ครับครับครับพอไปโรงเรียนหรือพอเล่นเกมนะแม่งโคตรเลือนจริง
ยาก
พวกเนี้ย น่ากลัวนะเด็กสมัยนี้น่ากลัวมากเลย
มีมีมีตัวนะตรงนั้นน่ะมีตัวอยู่ตีนเท้าขึ้น
หน้าหน้าผมเลยพี่ชาย
มีตัวนั่นน่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่
หน้าผมเลยครับ
ไม่ใช่ชนะน้องอยู่แบบ
ดาวพี่
Double kill.
ตัวเพิ่งลงมาชุบจากไหนวะ
ไม่รู้พี่น่าจะชุบเหรียญนะน่าจะมาจากเกาะ นะแต่จิมฝนตกไหมที่อุดรอุดรหรอฝนไม่ตกเลยวันนี้แดดออกนะวันนี้แต่เมื่อคืนหรือเมื่อวานน่ะฝนตกหนักมากอ้อมฝนตกบ่อยนะครับผมไปสุ่มกางเกงมาแล้วหมดไปเจ็ดร้อยเพชรนะกางเกงไหนกางเกงอ๋อลายสก๊อตที่พี่ใส่อยู่ใช่ปะ โอ้ทำไมงานเยอะจังเลยเฮ้ยทุกคนผมนะคนดูหกสิบเจ็ดสิบคนอ่าสิ้นเดือนนี้หยุดยาวนะครับผมหยุดยาวประมาณสี่วันนะไม่ได้ stream นะ แก๊งแก๊งเพื่อนเขา เขาพาเหมารถตู้ไปไปพัทยาไปเที่ยวพัทยากัน
อุ๊ย
ไม่มีตัวตัวกับผมพี่สองตัวเลย
เอาผู้บ่าวมาฝากด้วยผู้บ่าวมาฝากด้วย
ครับผู้ผักพี่เอาน้ำทะเลไปฝาก
อืม
พี่อยู่โซนไหนพี่จะอยู่โซนป่าตองปะ
พี่ดิพี่ พี่
พี่บอส
พี่กินกับผมพี่นึงพี่
อืมพี่อยู่บ้านตรงวัดป่าตองครับ
อืม
พี่กินกับผมพี่นึงพี่
เลิกกินพิซซ่ายังพี่ <laughs> เชี่ยไม่พิซซ่าก็กล้วย
อ้าวพี่เปิดพี่เปิดร้านพี่เปิดร้านนั่นเปิดเปิดร้านเคบับอะชาวร์มา
โอ้โหกับผมพี่นึง
อืม
เปิดร้านเคบับถ้าแวะมาภูเก็ตมาได้กินได้ฟรีได้
ได้ ได้พี่ได้ได้ได้ หาเวลาไปหาโอกาสไป นะเย่เย่ผู้ติดตามผมห้าร้อยแล้วเย่เย่น้องอ้าวน้องเต้ยสวัสดีครับผมขอบคุณนะน้องเต้ยดีใจด้วยครับคนติดตามห้าร้อยแล้ว
กี่ตัวนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็ของพี่ก็เป้าหมายปีนี้พี่ก็ห้าหมื่นคนครับตอนนี้พี่ก็สามหมื่นสี่ละขยับมาเยอะอยู่
สามสามพี่สาม สามตัวเลย
แล้วเรามาก่อนนะคะ
เรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะเราเป็นแบบเนาะสตรีมเมอร์ผู้ชายนะผู้ชายนี่เหนื่อยหน่อย ไม่เราไม่ใช่ผู้หญิงถ้า stream ผู้หญิง
ปั่น
คนติดตามมันขึ้นง่าย เขาเขา <coughs> เต้นสักหน่อยเซ็กซี่สักหน่อยโชว์ล่องโชว์อะไรสักหน่อยเขาก็มีคนติดตามเขาแล้วคนดูเขาก็เยอะแล้วของเราเป็นผู้ชาย
กี่ตัวหมีผี
สู้ๆน้อง
โชว์ล่อง โชว์ล่อง
ใช่โชว์ล่องพี่ ส่วนมากจะใส่เสื้อแล้วโชว์ล่อง
มีตัวอยู่ในบ้าน
พี่สุ่มกางเกงลายสก๊อตให้ดูหน่อยครับนี่ไงพี่ใส่อยู่นี่ไงลายลายสก๊อตอ่ะพี่พี่หมดไปศูนย์เพชร
มีตัวอยู่หน้าไอ้นั่นน่ะไอ้ปั๊มปั๊มน้ำมันน่ะ ตัวนึง
ได้เลยพี่ไอ้ลักกี้ลักกี้น้อง น้อง
ไรพี่
นั่นหนู
ไร
เอาเอาคนวันนั้นกลับมาดิเอาวันนั้นที่มึงที่มึงบ่นอยู่คนเดียววันนั้นอะเอาแบบนั้นอะ ไม่เหงาหูดีว่ะ <laughs> แต่สงสารมันเหนื่อยไหม ดูทั้งเกมเลย นอนแล้วอ่ะพรุ่งนี้ทำงานฝันดีครับทีเจอ่ะพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันพฤหัสอ่ะโอเคครับผมสู้ๆไม่ใช่วันพรุ่งนี้เนี่ยวันนี้นี่วันนี้พฤหัสแล้ว เดี๋ยวอัพสกาสาม
มีตัวมีตัวเปิดตู้
เล่น ยู เอ็ม พี ทั้งเกมให้หน่อยครับพี่อู้พี่ขอปืนอื่นได้ไหมยกเว้นไอ้ ยู เอ็ม พี เนี่ย ยิงใครไม่ตายแล้ว damage bug นะไอ้ปืนนี้นะ ยู เอ็ม พี เนี่ยอย่าไปหาเล่นนะทุกคน ขอปืนอื่นได้ไหม
ผมเล่นอยู่ เออมันอยู่หน้าผมเลยพี่พี่เบอร์สี่อยู่หน้าผมเลย
นะอ้อมอดเล่น Free Fire เลยคืนนี้
มาหน่อย
อ้อมอ้อมลบแล้วก็อ้อมลบเกมทิ้งแล้วก็หลบโหลดใหม่ลิ้นโหลดใหม่นะครับผมนะโหลดใหม่
โอ้โหจากไหนวะอือหือมันยิงมุมบักทางบ้าน
นะเอฟ ซี จากพี่ขอบคุณครับผมนะรวยรวยรวยเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบ
เอาเอ้ย
ตายแล้วพี่
ไปตรงนั้น
โอ้ซ้ำไม่ได้ว่ะ
ไอ้ยิงได้ไหมไอ้หรือออกมา
ทำไม
เขายังไม่ยิงอ่ะ
ออกมาที่เอา
ยิงมุม
มุมบัก
ยืนได้ใช่
ยิงมุมบัก
สองตัวเลยนะพี่ด้านล่างอ่ะผมตายอ่ะพี่
อืมเลิกแล้วเลิกแล้ว
เฮ้ยหน้าพี่มีตัว หน้าพี่มีตัวไอ้กูได้ยินเสียงเท้า
ได้ยินไปเห็นแล้ว
เม็ดเดียวพอ
พี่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 
แค่แหน่เนียน
Triple kill.
ไอ้ทางมีเกม
ไม่มีตัวโคตรเยอะเลย
ตายไปไหม เออเอ้าใครแม่งไหนวะ
โอ้โห แม่งตัวของผมโคตรเยอะเลย
เฮ้ยแล้วมันมาจากไหนเนี่ยข้างผมเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยไอพี่โดนข้างข้างเข้าอ่ะเลยไม่ได้ไปช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือพี่อีกคนนึง
เข้าหัวดิเข้าหัวหัวคมๆ ไปสั่นเองต้องเล็งล่างหัวดิ
เฮ้ยเหลือพี่คนหนึ่งพี่ก็ไม่ได้ตึงนะน้อง
ไม่เป็นไรพี่ตามสบายพี่ไม่ไม่ไม่ซีไม่ซีเน้นเน้นรู้จักกันนี่แหละเน้นสนุกกันเอาที่หนึ่งได้เอาที่หนึ่งหน่อยได้ไหมนะครับผมพี่พงษ์พิพัฒน์สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับผมได้พี่ได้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 เดี๋ยวขอให้ขอให้ได้เกิดก่อนตอนนี้ <laughs> นะทำแล้วครับผมแต่เป็นเหมือนเดิม ยิงปืนยิง damage ไม่มา พี่รู้แล้วมันเป็นเพราะเกม เขาคุยกันอยู่ในกลุ่มอยู่ตอนเนี้ยเขาคุยคุยในกลุ่ม creator กันอยู่นะแอดมินเขาคุยกันอยู่ตอนนี้แอดมินเขารู้รู้เรื่องไอพี่เหรียญซ้ายมืออ่าเขาคุยกันรู้แล้วนะครับผมตอนนี้คือทีมงานเขาเขาทราบเรื่องแล้วนะว่าตอนนี้เกมนะ damage bug หนักมาก นะก็เดี๋ยวก็รอเขาแก้ไขแล้วกันนะครับผม ก็รอรอไป
คือพี่จิมเลยครับ
เบอร์ไหนอะ
เบอร์สามพี่
ชิบหายซื้อของผิด
อาหลังพี่อาหลัง อ้าวพี่ไปซื้ออะไรอ่ะพี่ชายพี่บอส
จบเลย
จบเลยเดี๋ยวมันมีเหรียญอยู่พี่ไม่มีคนฟาร์ม
ใจเย็นทุกคน ซื้อของผิด
อ่าฟาร์มแล้วพี่พี่จิม
ห้าสิบวิสุดท้าย
ปะ เพราะว่ามันมีตัวลงตรงนี้
นะสวัสดีพี่พงษ์พี่พัฒน์ด้วยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะใครจะเล่นนะรอบดึกนะใครไม่มีตี้นะมาเล่นกับอาหลังได้เลยว่างสามที่ครับกดเลขห้องมานะฮะก็คนดูเล่นไปแล้วเว้นสองเกมครบสองเกมก็เข้ามาใหม่ครบสองเกมก็เข้ามาใหม่ได้เรื่อยๆเล่นเรื่อยๆเลยนะแต่ต้องเว้นเกมให้คนอื่นมาเล่นด้วยถ้าไม่อยากเว้นสองเกมอยากเว้นแค่เกมเดียวและเป็นเพื่อนในเกมก็สมัครสมาชิกมาเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะบอกเลยว่าสนับสนุนสตรีมเมอร์ที่ทุกคนชื่นชอบนะไม่มีคำว่าแพงหรอกแค่เก้าสิบห้าบาทแล้วมีแต่คำว่าคุ้มคุ้มแน่นอนเก้าสิบห้าบาท
Thanks for the follow.
นะ supporter ก็ขอคอตี้มาเลยนะครับผมนะ supporter นี่นะไม่ต้องกดเลขห้องด้วยนะครับเป็นสมาชิกแล้วไม่ต้องกดเลขห้องคือขอคอตี้มาได้เลยแล้วช่วงค่ำๆ เน็ตเก้าเก้าเก้าพร้อมกันทั้งทีมนะระบบเป็นตั้งแต่มันนั้นมาเลยน้องอุ้มไอ้น้องอ้อม
Thanks for the follow.
<laughs> อ๋ออ้อม ที่นี่มัน Free Fire อ้อม
ทำบอกหน่อย เพื่อนเบอร์ไหนเพื่อนเบอร์ไหน
เบอร์สามเบอร์สามครับ
เบอร์สาม
พี่ผมขอ test clan ได้ปะ clan ไม่มี test ครับผม ไม่แต่งเป็นลิงเหรอไม่ไม่แล้วครับผมลิงลิงมันกลับไปกินกล้วยแล้วลิงมันเข้าป่าไปแล้ว เป็นไรกับลิงมาก เองชอบลิงเหรอไอ้ฟิว ขอเล่นหนึ่งเกมครับพี่ไม่ได้เล่นกับพี่นานแล้วน้องเต้ยนะกดเลขห้องมาเลยน้องชายกดเลขห้องมาเลยไม่เอาคอมนะครับผมไม่เอาคอมนะเน้นมือถือนะไม่เอาคอมนะครับผม
เข้าวงไม่ทัน